สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า TAROT Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ถ้าจะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าอะไรในตัวเราที่ทำให้เขาหวั่นไหว การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย ขอเช็คพลังงานคุณและสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าคลิปนี้ใช่ของคุณหรือเปล่านะคะถ้าใช่ก็ไปต่อ ไม่ใช่ก็ไปได้นะคะ ควีนไม้ The Lover หกถ้วย หนึ่งเหรียญ The Star เจ็ดถ้วย พลังงานของตัวของคุณนะ ก่อนที่คุณจะเข้ามาดูแต่อดีตจนถึงนาทีสุดท้ายที่มาเจอคลิปนี้ อาจจะ เพิ่งไปงานนะ สังสรรค์ที่ใดสักแห่งหนึ่งไปเป็นแม่งานพ่องานด้วยบางคนนะ มีงานเยอะงานล้นมือแต่ก็จัดการได้เป็นคนที่เก่งนะเก่งมากดูแลตัวเองเป็นดูแลจัดการตัวเองเสื้อผ้าหน้าผมนะไม่ต้องให้แบบฝ่าย costume เลยไม่ต้องไม่ต้องฉันจัดการเองดูแลตัวเองเป็นตั้งแต่หัวจรดเท้าว่าฉันจะใส่อะไร accessory แบบไหนนะสีสันยังไงจะคุมโทนไหมเรื่องของฉันฉันทำได้นะแล้วก็ดูดีมีเสน่ห์ด้วยเป็นที่ต้องการของ ตลาดด้วยความสามารถสติปัญญาไหวพริบนะคะการจัดการบริหารอะไรเงี้ย คือหาตัวจับยาก แล้วก็สถานการณ์นะพลังงานปัจจุบันของคุณนะก็เหมือนคนมีเสน่ห์อ่ะคุณอืมควีนไม้มีเสน่ห์ยังไงทุกวันนี้ก็ยังมีเสน่ห์อยู่หรือพลังงานที่เป็น พลังงานที่อยู่นิ่งๆอ่ะ อยู่เฉยๆเขาก็รักอยู่เฉยๆเขาก็ชอบอ่ะ แต่จะไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่เฉยแบบไม่ทำอะไรเฉยก็คือไม่ได้ไขว่คว้าหาความรักแต่ว่าคนเข้ามาแบบ เป็นที่ต้องการอ่ะคนใครก็อยากได้ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการครอบครองหรือว่าไปร่วมมือนะไปทำงานด้วยทำกิจกรรมด้วยอย่างเงี้ย คุณมีเสน่ห์ด้านสติปัญญาทั้งในด้านของพลังงานอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นด้วยเหมือนกันนะเหมือนคนมีเซนส์แรงได้นะควีนไม้เนี่ยนะมันก็เลยสอดคล้องมาจนถึงพลังงานปัจจุบันด้วยนะคะ แล้วก็สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขานะที่ผ่านมาในอดีตนะจนถึงนาทีล่าสุดที่คุณเข้ามาดูระหว่างคุณกับเขานะ เหมือน ได้เชื่อมต่อความสัมพันธ์กันต้องมีอะไรที่แบบผูกพันกันลึกซึ้งภายในด้านของจิตวิญญาณนะคะบางคนเนี่ยเพิ่งแบบ ในอดีตแหละเจอใครก็ไม่รู้แต่รู้สึกถูกอกถูกใจคนนึงนะอาจจะอายุแตกต่างกันก็ได้นะมีการมอบให้นะมอบให้ สิ่งของหรือให้กำลังใจให้ ทั้งรูปธรรมและนามธรรมก็ได้นะคะส่งรอยยิ้มให้นะคะอาจจะเป็นในด้านของกำลังใจ บางทีก็ให้ความคุ้มครองปกป้องให้ของที่ระลึกอย่างเงี้ยนะแล้วปัจจุบันพลังงานคุณกับเขาเป็นยังไงเหมือน Ace of Pentacles นะมันรู้คุณค่าของกันและกัน เขาก็มีเอ่อเขาก็มองว่าคุณมีค่าสำหรับเขา คุณก็มองว่าเขามีค่าสำหรับคุณนะ มันเชิดชูต่างฝ่ายต่าง วางไว้แบบวางกันและกันไว้บน บอกว่าบนหิ้ง <laughs> จะเยอะเกินไปไหม เขาบูชาเราหรือไอ ก็เขาให้เกียรติเขาเคารพอ่ะอืมเขาไม่ทำให้คุณด่างพร้อยเสียหายอ่ะมีไพ่ The Star มาคุมไง อุปสรรคก็คือว่าอุปสรรคคืออะไรระหว่างคนสองคน The Star ก็คือต่างฝ่ายก็ต่าง มองกันและกันว่าอยู่ ข้างบนนะเอื้อมยากอะอยู่เบื้องสูงอยู่ อยู่ในสถานะที่ให้เกียรติกันสูงมากเลยอะอืม แต่มันคือความพอใจที่ให้เกียรติไงเต็มใจอะรักเต็มใจที่ให้เกียรติกัน อาจจะไม่ได้แบบโหต้องวางไว้ที่สูงแบบนั้นมันเหมือนกับใครที่ The Star ต้องการ space ต้องการที่จะอยู่คนเดียว ก็เราก็ไม่รบกวนเธอเธออยากอยู่กับน้องหมาน้องแมวเราก็ให้เกียรตินะรักนะถึงให้เกียรติอยากเข้าใกล้อยาก ชวนไปนู่นนี่นั่นแต่ก็อาจจะไปรบกวนหรือเปล่าอย่างเงี้ยอาจจะส่งซิกเบาๆไปนู่นนะไปนี่นะอย่างเงี้ยอุปสรรค อุปสรรคคือเข้าใกล้ ได้ยากนะมีบางพลังงานนะ บางช่วงใน ในในวันเวลาหรือว่าในชั่วขณะก็แล้วแต่นะมัน ให้ให้สเปซซึ่งกันและกันมีพลังงานโดดเด่นทั้งคู่อาจจะเป็นคนของประชาชนทั้งคู่นะไม่ได้เปิดเผยอีกฝั่งนึงเราอีกฝั่งนึงก็ไม่ได้อยากให้เปิดเผยตัวตนได้เช่นกันนะคะพลังงานของคุณมีความรู้สึกยังไงต่อเขาอะคุณก็จินตนาการถึงเขาว่าอืม เราจะวางแผนกันยังไงดีนะเพื่อที่จะให้แบบความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ด้วยดีที่ไม่ห่างเกินไปและไม่ใกล้ชิดกันเกินไปนะคะอาจจะวางแผนบางสิ่งบางอย่างที่จะทำอะไรเซอร์ไพรส์เขาอยู่หรือเปล่านะคะจินตนาการในด้านของความเป็นคนที่มี mindset คือในด้านเป็นไปในด้าน positive อืม อืมมันจะ work ไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยอืมหรือว่าเขามีตัวเลือกหรือเปล่าเออเราก็ให้หากยังไม่ได้ตกลงปรงใจกันไอมีความรู้สึกนะมันมีประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณใจใหญ่มากก็คือ เขาคง เป็นที่แบบต้องการของคนทั่วไปหรือตลาดโลกก็ได้นะเหมือนคุณพร้อมที่จะ เป็นหลังบ้านที่คอย support เขา อืม อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆวางแผนไว้แล้วว่าถ้าเกิดว่าเขาไปเจอใครใหม่เราก็คงต้องถอยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณก็จะมีพลังงานที่แบบดูแลตัวเองได้รักตัวเองเป็น เอ่ออะไรที่เกิดขึ้นล้วนดีเสมอนะจะไม่ใช่คนที่จะไปยื้อแย่งแข่งขันกับใครจะเชื่อในพลังงานที่แบบไม่มีความบังเอิญถ้ามันจะใช่มันก็คงใช่ ไม่ไม่ได้อยู่ในโลกของจินตนาการอะไรมากมายแต่ว่าภายภายใต้จินตนาการนั้นนะมีสติปัญญามีปัญญานะ คอย ควบคุมตัวเองอยู่คือไม่ได้ ไม่ได้ใช้แบบโหฝันเฟื่องอะไรเงี้ย จินตนาการในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ไม่ใช่นะ อืมเนี่ยมันมี มีสามสามไม้นะคะ มันเป็นพลังงานจินตนาการแบบวางแผนมากกว่านะ วางแผนมองการไกลนะทำสิ่งนี้เกิดถ้าถ้าทำสิ่งนี้ ขึ้นมาเนี่ยจินตนาการว่ามันจะมีผลกระทบผลเสียยังไงนะ ได้ประโยชน์ยังไงนะมีโทษยังไงอย่างเงี้ยพลังงานของคุณนะนะที่มีต่อเขาไม่ได้คิดแต่เรื่องของตัวเองคิดเผื่อเขาด้วย ทีนี้มาดูนะคะอะไรในตัวของคุณทำให้เขาหวั่นไหว สี่ไม้เป็นคนรักครอบครัว รักองค์กรรักบ้านรักสถานที่สนุกสนานร่าเริงคนที่รักความสามัคคีปรองดองนะไม่ชอบจะทะเลาะวุ่นวายอะไรกับใครหรอกนี่ไง แล้วก็มีเสน่ห์ด้วยนะส่วนทรงองค์เอวนะหุ่นเหินอะไรของคุณเนี่ยเห็นไหมควีนไม้มาเนี่ย มีความแซ่บอยู่ในตัวเลยทีเดียวไม่ใช่แค่ความเก่งกาจทางด้านสติปัญญาไหวพริบการแต่งตัวดูแลตัวเองนะแต่มัน มีพลังงานที่แบบมันทำให้เขารู้สึกอยากจะกุมขมับแบบ ไม่อยากคิดถึงแต่ก็ต้องคิดถึงอ่ะคุณมี กิมมิกอะไรบางอย่างในตัวที่ไปโดนนะไปโดนเขาอ่ะนั่นแหละ ชอบความนี่ชอบพลังงานที่เฉียบคมของคุณ ความนิ่ง ความเฉียบของคุณนะคะเป็นอิสระนะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเบาสบาย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร ไม่ได้ไปทำร้ายใครนะไม่ได้เบียดเบียนใครทั้งนั้นเลยนะคะถึงเวลาทำทำลงมือนะคะถึงเวลาพักผ่อนก็สามารถที่จะฮิวตัวเองได้ สามารถที่จะให้กำลังใจตัวเองได้ ไม่ใช่คนคิดมากอะไรใด ๆ ทั้งนั้นนะคะแต่พร้อมไหมพร้อมสู้ เป็นคนที่มีปัญญามากนะคะดาบเนี่ยหมายถึงความเฉียบคมทางด้านสติปัญญานะคะแล้วก็พลังกายพลังใจก็คือเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้น เข้มแข็งนะคะเป็นหุ่นนักกีฬาก็ได้นะบางคนน่ะ ต้องเป็นคนที่รูปร่างโดนใจเขาอะ หวั่นไหวหวั่นไหวความนิ่ง นิ่งที่เฉียบคมของคุณนะคะ มองมองคนออกใช้คนเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ไม่ไม่อ้อล้อไม่หืออืออะไรยังไงกับใครนะคะ คิดเองทำเองตัดสินใจเองถ้าเป็นหน้าที่แบบนั้นนะนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องรวมกลุ่มก็สมัครสมานสามัคคีกัน อ่าเป็นคนที่โดดเดี่ยวแต่ไม่เดียวดายอ่าเป็นคนที่สามารถทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าได้ด้วยความความสุขไม่ได้เจ็บปวดอะไร มีพลังงานของความเป็นผู้นำเข้าใจในด้านของการเปลี่ยนแปลงนะคุณนะ อะไรที่แบบมันไปด้วยกับเราไม่ได้ก็ทิ้งไว้ตรงนั้นนะลอยน้ำมาความรู้สึกใดแย่ๆนะเป็นอารมณ์ก็ไปทิ้งไว้ข้างหลังอ่ะ คุณมีพลังงานของความเป็น นักสู้นะสู้แบบในสไตล์ของตัวเองอืม เหมือนคนชอบบินเดี่ยวชอบลุยเดี่ยวหรือเปล่านะแต่อีกพลังงานหนึ่งก็คือคนที่ recharge นะชาร์จแบตเตอรี่ชอบชาร์จแบตเตอรี่ในโซนของตัวเอง อ่า ไม่ได้ไปทำให้คนอื่นมีความทุกข์ใดๆแต่ถ้าเกิดใครจะทุกข์กับบุคลิกของคุณจะทุกข์กับความเป็นตัวของตัวเองของคุณนั้น คุณอาจจะมองว่า ไม่ใช่เวรกรรมของคุณแน่นอนอาจจะเป็นกรรมเวรของเขาที่จะต้องมารู้สึกแบบนั้นกับคุณเองนะคะคุณปล่อยผ่านเป็นคนที่ปล่อยผ่านอะไรได้ง่ายๆนะคะ ไม่เล้าหรือไม่ง้องอนนะคะ อืมเรียบง่ายจริงๆนะคะเนี่ยคิงดาบควีนดาบนะคะแล้วรู้ทันคนคนที่ทันเกมคนสัญชาตญาณแรงมากนะคะแม้จะอยู่ไกลๆกับใครนะคือ พลังงานแบบนี้นะต่อให้ผ่านโซเชียลกันนะอยู่ไกลกันแค่ไหนนะยังรู้เลยว่าที่คุยกันนะหรือว่าสิ่งที่เขาเขียนเนี่ย อ่ามันมันมีบางอย่างบอกกับตัวของคุณได้เลยว่า เราเราเราจะเชื่อถือสิ่งนั้นได้ไหมเชื่อโฆษณาชวนเชื่อเนี่ย คุณไม่ใช่คนที่จะ เห็นแล้วเชื่อเลยได้ยินแล้วเชื่อเลยไม่ใช่แบบนั้น นิ่งคิดพิจารณาใช้สติปัญญาของตัวเองแบบกลั่นกรองแล้วกลั่นกรองอีกนะเป็นคนนิ่งเงียบ แต่เวลาสนุกเนี่ยสนุกสนานเนี่ยจะจะสนุกสนานกับคนที่แบบวางใจได้ไว้ใจได้จริงๆเพราะเป็นคนที่เชื่อใจคนยากคนมาดนิ่งมีความเท่ ไม่ไม่จุกจิกจู้จี้ เขาเขาไม่น่าจะชอบคนจุกจิกจุกจี้จี้จุกจิกจุกจี้นะ แต่ว่ามีพลังงานของ การเป็นคนขี้เล่นบ้าง คุณน่าจะเป็นคนที่ถ้าคุณเป็นคนที่ดูแลนะหุ่นตัวเองดี อันนี้เป๊ะมาก เป็นคนมาดนิ่งเข้มขรึม แล้วก็ ดูแลหุ่นตัวเองดีเท่ไม่พูดเยอะ เวลาสนุกก็แบบพอหอมปากหอมคอเนี่ยโอ้ตกหลุมรักตกหลุมรักความนิ่งของคุณความ ไม่ค่อยจะพูดอะไรแต่ใช้สัญชาตญาณอาจจะใช้แววตาอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นนี่ก็แบบใช้ความรู้สึกแล้วสถานการณ์ บางอย่างที่มันใช้ sense แล้ว common sense เริ่มจาก common sense เลยก็ได้นะ มีสามัญสำนึกอะ เออคุณเป็นคนที่ มีจิตใต้สำนึกมีสามัญสำนึกที่ดีอะเออรู้ว่าอันไหนควรไม่ควร เอ้ย เราต้อง พิจารณาตัวเองนะ เออสังคมมันจะอยู่รอด เราควรทำยังไง เราควรจะ ไปต่อไหม หรือว่าเราควรที่จะแบบไม่ ไม่ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน นึกถึงผู้คนส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้เขาตกหลุมรักกับสิ่งสิ่งนี้ของคุณอะจากสามัญสำนึกของคุณ แม้ว่าจะชอบแบบ อยู่กับพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง แต่กลับเป็นคนที่เข้าใจส่วนรวมเข้าใจสังคม โอ้โหเป็นคนชัดเจนจริงใจให้เกียรติผู้คน ให้ความแฟร์นะ ให้ความแฟร์ค่ะมีความ เอ่อ นึกไปถึง คนมีสามัญสำนึกอะมีมนุษยธรรม นึกไปถึงการเป็นคนที่มีมนุษยธรรมอะกว้างมากเลยอะคุณอะไม่ได้นึกถึงแต่ตัวเองเลย แล้วถ้าเป็นคนที่รักความเป็นธรรมด้วยนะ ไม่ใช่แบบทำแต่เป็นธรรมแต่ผู้อื่น โดยที่ให้ตัวเองแบบขาดทุนย่อยยับอับปางนะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอันเนี้ยไม่ใช่คุณก็มันจะแฟร์ทั้งในด้านเขาและเราอะซึ่งมันยากมากนะที่จะทำให้เกิดขึ้นแบบเนี้ย คือบางคนนี่ก็คือแฟร์กับตัวเองเยอะกว่าส่วนรวม บางคนก็แฟร์กับส่วนรวมเออให้กับส่วนรวมเยอะกว่าตัวเองนะมันไม่ได้มีความแบบแฟร์ทั้งสองฝั่งแต่สำหรับคุณเนี่ยคุณมองเห็นตรงนั้นเลยว่า win-win ทั้งสองฝ่ายทั้งเขาและตัวเอง เหมือนเขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้ เราอยู่ได้เขาก็อยู่ได้เช่นกันนะคะ เป็นคนที่น่าเชื่อถือมากนะไม่ใช่คนโกหกพกลมหรือว่าแบบเล่าอะไรก็ ไม่จำเป็นจะไม่พูดหรอกพลังงานของคุณนะเพราะว่า ถ้าพูดออกไปมันจะพูดแต่ความจริง ดังนั้นไอเข้าใจเลยว่าทำไมเขาเขาถึงแบบชื่นชอบเวลาที่คุณแบบไม่ค่อยจะเข้าสังคมเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิดไปเข้าสังคมนั้นแล้วเขาถามอะไรกับคุณเนี่ย คือถ้าคุณตอบไม่ได้ คุณจะไม่ขอตอบแล้วคุณก็จะเดินหนีนะคะเพราะว่าถ้าอะไรก็ตามที่มันออกไปจากปากคุณแล้วอะแม้แต่คำมั่นสัญญาเนี่ยคุณต้องทำให้ได้ ถ้าจะพูดก็พูดแต่ความจริงเพราะพูดความจริงออกไปแล้ว มันอาจจะคนอื่นอาจจะกลายตีไปเป็นนินทาก็ได้ เพราะมันเป็นเอ่ออ่ะคุณพูดมาแบบนี้นะเราทีนี้ก็แพร่หลายไปต่อเลยนะ สังคมไวมาก คุณจึงเลือกที่อยู่คนเดียว เพราะว่าการพูดความจริงเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะรับได้นะ แต่ทีเนี้ยการที่คุณเลือกแค่ไม่กี่คนนะที่รายล้อมคุณนั้นแสดงว่าพวกเขาเนี่ย รับรับในตัวคุณได้ รับในความจริงของคุณได้ แล้วคุณเป็นคนที่เหมือนแน่แน่มากอะสิ่งที่ทำให้เขาหวั่นไหวนะความแน่ของคุณเขาตกหลุมรักสิ่งสิ่งนี้ในตัวคุณนะมีความแกร่งแกร่งดุจหินผาเลยแหละนะ แล้วก็บางทีอาจจะมีความเยือกเย็นสุขุมนุ่มลึกนะแต่ไม่เชิงว่าไม่ใช่เย็นชาหรอกนะ Justice นะถ้าเกิดว่าอะไรที่มันควรทำนะเป็นพลังงานที่แบบเอ้ยมันเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายคุณจะไม่รีรอนะที่จะเข้าไป อ่าไม่ใช่ไม่เชิงจัดการหรอกเข้าไปเรียนรู้หรือเข้าไป พาตัวเองไปแทรกซึมอยู่ในสถานการณ์นั้นนะคะ เพื่อที่บางทีเขาอาจจะอยากจะพึ่งพาความรู้ของเราหรือเปล่า อยากจะได้เอาเป็นพยานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ชอบ อ่าชอบทำอะไรที่มัน ให้มันแฟร์อ่ะเออถ้ามันยังไม่แฟร์ก็ก็ให้ความเป็นธรรมเขาอย่างเงี้ย คุณไม่กลัวนะที่จะ fight กับสิ่งที่แบบ ไม่เป็นธรรมอ่ะอืม เห็น มาดนิ่งนะเห็นอยู่คนเดียวโดดมันจะไม่โดดโดดเดี่ยวนะแต่ว่ามีอะไรที่แบบอัดแน่น อยู่ในนั้น ถ้าไม่แน่จริงนะพี่ไม่นิ่งได้ขนาดนี้หรอกน้อง <laughs> คนเดียวไม่เกี่ยวกับใครไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะ พลังงานบางทีอะเหมือนเขาแบบแอบหวั่นไหวในด้านของจิตวิญญาณในตัวคุณนะคุณอาจจะเป็นคนที่มีเอ่อเนี่ยสัญชาตญาณแรงนะคะความลึกลับซับซ้อนอะไร ดูเหมือนว่าอืมเขาอาจจะไปแอบรู้มาก็ได้นะว่า คุณ คุณเหมือน รู้ว่า ใครบางคนคิดยังไงคิดจะทำอะไร คุณ แต่คุณอาจจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะคะ รู้แต่ทำตัวไม่รู้อย่างเงี้ยมันทำให้เขาหวั่นไหว นิ่งนะออกห่างไกล นะบุคลิกโคตรเท่เลย เป็นเป็นสิ่งที่เขาแบบ ต้องการนะเขาต้องการคุณแต่ไอไม่ได้บอกนะว่า สิ่งที่คุณผู้คนที่คุณเข้ามาดูด้วยคนคนนั้น คุณกำลัง นึกถึงไปด้านของความรักหรือว่าเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นเจ้านายหรือเป็นพนักงานแต่ว่าใดๆคือเขาชื่นชอบ mindset ของคุณเขาชื่นชอบการวางตัวบุคลิกของคุณ เขาชื่นชอบทุกอย่างที่แบบ คุณแสดงออกมา การกระทำเป็นส่วนใหญ่แต่คำพูด ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ การกระทำนี่มันออกมาจากความคิดของคุณสติปัญญาที่ปราดเปรื่องนะคะ แล้วก็ไอ้ที่แบบชื่นชอบ อ่าตรงที่ว่า รู้แต่ไม่พูดนะมันมันไม่ใช่รู้แต่แบบว่าเป็นความลับของคนอื่นนะแต่มันรู้ไปในด้าน ลักษณะที่แบบคุณอาจจะเขาอาจจะลองใจอะไรบางอย่างคุณก็ได้นะแล้วคุณรู้ทันอ่ะอืม แต่เขาเขารู้สึกหวั่นไหว กลัวว่าคุณจะรู้เยอะหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> หวั่นไหวเนี่ยตกหลุมรักหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราดูกันแค่นี้นะ <laughs> แต่หวั่นไหวอ่ะแต่ไอ้ก็ตีไปในลักษณะแบบลักษณะดีไงมันไม่มีไพ่เสียเนี่ย หวั่นไหวนะคะ คุณไปสั่นคลอน ความรู้สึกเขาทำให้เขาแบบรู้สึกดีกับคุณมั้งเพราะมันมีหกถ้วยอยู่แล้วนี่แล้วมันก็มี Lover อ่า Lover เป็นพลังงานของคุณแต่ว่าหกถ้วย นะคะแล้วก็ต่างฝ่ายก็ต่างมองกันและกันว่าเอ้ย มีค่านะอยากรู้จักอยากเรียนรู้แล้วก็เอ่อให้พื้นที่กันและกันไอ้ก็มองว่าเขามองคุณดีอ่ะอืม รู้แต่ไม่พูดรู้แต่แบบเหมือนรู้แต่ไม่ได้ปรารถนาให้เขาแบบพังแบบ ย่อยยับอะรู้แต่เหมือนรู้แบบคอย support อะคุณ The Emperor อะ Chariot อะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนที่เอ่อ รู้ว่ามีเอ่อ สิ่งที่ไม่ดีจะเกิดขึ้นนะแต่ก็ เหมือน ไม่พาตัวออกห่างจากสิ่งนั้นเพราะรู้ว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องราวขึ้นมาน่าจะคอยรับมืออะไรเงี้ยคอยรับมือไม่หนีหายไม่จากไปไหน แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในเกมนั้นแต่ก็จะเหมือน อยู่รอบๆบริเวณนั้นน่ะเหมือนคนรู้ว่าภัยจะมานะคะ ไม่ได้ไปไหนไกลอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างนั้นนะคอย support อยู่ใกล้ๆ <laughs> ไม่ใช่ละ support อยู่ห่างๆนะพลังงานของคุณนะ support อยู่ใกล้ๆนะคะรู้ได้ด้วย บางทีพลังจิตของคุณก็ได้นะ แต่ใดๆคือคุณมีความซื่อสัตย์และน่าไว้ใจมากทั้ง King ดาบและ Queen ดาบออกมานะขยายมาก็ยังได้ Lover กับ The Chariot อะ พลังงานดีพลังงานศักดิ์สิทธิ์มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง สำหรับผู้อ่านนะผู้อ่านมองว่าคุณมี คุณทำให้ตัวเองศักดิ์สิทธิ์ น่าเคารพก็ไม่แปลกถ้าเขาจะมองคุณเป็น The Star แล้วก็ไอ้ก็มีความรู้สึกว่าคุณก็มองเขาเป็น The Star เช่นกันต่างฝ่ายต่างแบบดูน่าเคารพทั้งคู่เหมือนคนศีลเสมอไม่ว่าจะ แม้ว่าจะอายุต่างกัน ก็ตามนะคะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ